คุณคือผลรวมของความคิดและรสนิยมของคุณครับ หลายคนนะครับมองว่ารสนิยมเนี่ยมันมีเพียงแค่เรื่องของเสื้อผ้า เครื่องประดับหรือพวกแบรนด์หรูเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับรสนิยมเนี่ยคือสิ่งที่กำหนดตัวตนของคุณ ตั้งแต่เรื่องของวิธีคิดการเลือกสิ่งต่างๆในชีวิต รวมไปจนถึงวิถีชีวิตของคุณด้วยนะครับ ซึ่งทุกๆคลิปนะครับที่ผมได้ทำมานั้นนะไม่ได้สอนแค่เฉพาะเรื่องของการแต่งตัวเท่านั้นนะครับแต่ผมกำลังให้ข้อมูลในเรื่องของรสนิยมที่คุณจะมีได้มากขึ้นเพราะคุณนะครับเป็นคนที่มีเส้นของมาตรฐานรสนิยมที่สูงขึ้นเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งแรกก็คือรสนิยมที่กำหนด first impression ของคุณ เพราะทุกคนนะครับตัดสินคุณใน เจ็ด วินาทีแรก แต่จริง ๆ ปัจจุบันเนี่ยแค่ สาม วินาทีคนก็ตัดสินแล้ว แล้วสิ่งที่ถูกตัดสินมากที่สุดนะครับในเรื่องของรสนิยมเฉพาะบุคคลเลยก็คือเรื่องของเสื้อผ้าครับซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับการแต่งตัวที่ดีเท่ากับน่าเชื่อถือนั่นเอง และอีกอย่างนะครับที่มักถูกตัดสินเลยก็คือเรื่องของภาษากายครับซึ่งภาษากายที่สง่างามนะครับจะสื่อสารได้ถึงพลังอำนาจแล้วก็ความมั่นใจได้สองนะครับรสนิยมที่ดีช่วยเพิ่มโอกาสทางความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของธุรกิจครับลองนึกถึงตัวเราเองก็ได้นะครับเวลาที่เราได้เจอใครเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าอยากฟังอยากเข้าหาคนนั้นมากขึ้น แล้วก็เราจะรู้สึกว่าเชื่อในข้อมูลที่เขาให้ด้วย ไม่ต้องมองไกลครับเราจะเห็นนะครับตามข่าวเลยมิจจี้เองก็ใช้วิธีนี้ในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเขาเองนะครับแต่มันจะมีทริควิธีการแต่งตัวง่ายๆนะครับที่จะดูแล้วแต่งตัวไม่เหมือนพวกมิจจี้นะครับแต่เอาไว้ผมจะมาแตะความรู้ตรงนี้ให้อีกทีนึงซึ่งสำหรับผมนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเคยแต่งตัวรวยนะครับแล้วคนที่เข้ามาก็หวังผลประโยชน์ซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นต้องแต่งตัวตะโกนแบรนด์เนมขนาดนั้นและในส่วนรสนิยมที่มีเอกลักษณ์และแตกต่างโดยที่ไม่ได้เหมือนภาพจำของคนอื่นนะครับจะทำให้คุณเองนะครับดึงดูดคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณได้ครับสามนะครับรสนิยมเนี่ยช่วยให้คุณดูแพงได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะครับการเลือกเสื้อผ้าที่เข้ากับบุคลิกการที่มีรสนิยมที่เป็นเอกลักษณ์รวมถึงการเลือกของที่มีคุณภาพแม้ว่าจะมีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์ก็ได้นะครับก็ทำให้เราดูมีรสนิยมได้มันอยู่ที่คุณมากกว่าครับว่าการแต่งตัวแบบไหนที่ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองและก็สื่อสารรสนิยมของตัวเองได้ข้อที่สี่นะครับรสนิยมนะครับกำหนดไลฟ์สไตล์และกำหนดวิธีที่คุณจะมองโลกนี้นะครับรสนิยมส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการเลือกชีวิตอย่างหนึ่งที่ทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นรสนิยมในการทานอาหารดีๆรสนิยมในการเลือกเพื่อนเลือกสังคมนะครับหรือที่สำคัญมากๆในฐานะแบบนักปรับภาพลักษณ์เนี่ยผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่คุณต้องเลือกสิ่งแวดล้อมใหม่ซึ่งการเลือกสิ่งแวดล้อมใหม่คือการเลือกรสนิยมของคุณเองครับห้านะครับรสนิยมที่ดีจะสามารถสร้างตัวตนที่ดีและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเมื่อคุณมีรสนิยมทางการแต่งตัวหรือว่าแฟชั่นที่ดีคนจะเชื่อถือในสไตล์ของคุณหรือว่าถ้าคุณมีรสนิยมด้านไลฟ์สไตล์ที่ดีคนหลายๆคนนะครับอยากจะเรียนรู้วิถีของคุณจากคุณถ้าคุณเป็นคนที่มีรสนิยมในการเลือกคอนเทนต์ที่ดีคนนะครับจะให้คุณค่ากับมุมมองของคุณตัวผมเองนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีรสนิยมที่แตกกันแต่ว่ารสนิยมเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้นะครับแล้วก็มาพัฒนารสนิยมไปด้วยกันใครเห็นด้วยนะครับพิมพ์เห็นด้วยให้ผมหน่อยและใครอยากรู้เรื่องอะไรเม้นบอกผมได้เลยนะครับ